နိုင်ငံကဒီမဲဆောက်မြောက်တွေက Sister City ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီနှစ်နိုင်ငံချစ်ကြည်ရေးပွဲတွေကိုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့
กองการศึกษาครับได้ชี้แจงกำหนดการจัดงานประเพณี ซึ่งทำให้ทาง เทศบาลเมียวดีมาร่วมกันในบางวันบางเรื่องที่ได้คุยกันไว้นะครับ
ဟုတ်ครับ
7 ถึง 16 เมษายน
ဒီမော 9ရက်ကနေပြီးတော့16ရက်နေ့ထိပေါ့ကျွန်တော်တို့ဒီ April လ9ရက်နေ့16ရက်နေ့ထိကိုကျင်းပမှာဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ထိုင်းနိုင်ငံနေပြီးတော့ဖျော်ဖြေရေးတူရိယာများနဲ့ဖျော်ဖြေမဲ့အစီအစဉ်ဖြစ်ပါတယ်ဟောဒီမောဖျော်ဖြေရေးအစီအစဉ်များပူးပေါင်းပါဝင်မှုရှိပါသလားခင်ဗျာ
มีครับ เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตประสานกับทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งครับ
ลงข่าว YouTube เรื่องต่างๆว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ เรื่องสองครับที่จะ ให้ข้อมูลไปกับสื่อมวลชนจะได้บอกต่อว่า เรื่องของ Bike to Country ก็ได้คุยกันแล้ว ทางผู้ว่าเมียวดีก็คงไม่ขัดข้องอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเรากับเมียวดีจับมือกันครับเรื่องของ ในการ ทำทีมดิวิชั่น 3 หรือ 2 ต่อไปนะ ในการรวมนักกีฬาของไทยและก็เมียนมา เพื่อเป็นการเปิดตลาดใหม่หรือเป็นการเปิด การกีฬาในชายแดนในเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ เรา ขอเชิญชวนนะครับ ให้พี่น้องทั้งสองฝั่ง มาร่วมกิจกรรมกันนะ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณี ที่ไทยกับเมียนมาเนี่ยอยู่ด้วยกันมายาวนานกว่าพันปีที่ผ่านมาก็ว่าได้ตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วนะ วันนี้เราก็จะเอา วัฒนธรรมประเพณีการกีฬามาร่วมกันนะครับซึ่งจะมีกิจกรรมงานสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ 7 จนถึงวันที่ 16 เมษายน ซึ่งวันนี้ก็ได้คุยกับนายกเมียวดีแล้วจะมีกิจกรรมเชื่อมโยงกัน แล้วก็วันที่ 11 ก็เชิญผู้ว่าราชการจังหวัดตากกับผู้ว่าการเมียวดีมาเปิด ก็คงจะมีกิจกรรมหลายอย่างที่เป็นวัฒนธรรมที่เราทำกันมายาวนานนะครับ นอกจากนั้น เรื่องของ เกี่ยวกับ Bike to Country ก็ถือว่าเป็น สัญลักษณ์ที่สำคัญในวันเทศบาลเราก็จะทำประเพณีเชื่อมโยงกัน เพื่อที่จะให้ ความแนบแน่นระหว่างเมียวดีกับแม่สอดเนี่ย มันเป็นการต่อเนื่องและกันให้มีการรักกันแบบพี่แบบน้อง สุดท้ายสิ่งที่สำคัญก็คือการกีฬานะครับ เราก็ได้ตกลงแล้วว่า เมืองแม่สอดเมียวดีต้องจับมือกันเพื่อส่งเสริมการกีฬาระหว่างเด็กของประเทศไทยที่แม่สอดและเด็กของเมียนมาที่จังหวัดเมียวดีเพื่อที่จะให้เด็กได้มีโอกาสก้าวสู่เป็นนักกีฬาระดับชาติระดับโลกในโอกาสต่อไปครับก็นี่เป็นการเชิญชวนและก็ขอให้พี่น้องทั้งฝั่งไทย ฝั่งว่าเข้ามาร่วมกิจกรรมให้มากๆนะครับสนามที่จัดใน งานนะครับก็คือตรง บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งมีพื้นที่ในการ มีเวทีกลางนะครับแล้วก็มีร้านค้าขายของ น่าซื้อน่าช็อปกันนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 16 นะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนทั้งฝั่งไทย และก็ฝั่งพม่าด้วยนะครับ
หนึ่งสอง
အတို့နှုတ်ဆက်ဘယ်လိုလဲ။
အခုအတမထွက်ဘူးရတယ်ဒီတိုင်းရိုက်ရပေကိုပဲကျွန်တော်